มีคนว่าเราไม่เลี้ยงลูกอะค่ะยังไงคะเรื่องนี้
กรี๊ดมากรี๊ดมา เก่งนะฮะเชิญชวนหน่อยครับภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมนะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะก็ขำๆเหมือนที่โพสต์ก็เหมือนแบบเราขำอ่ะก็โพสต์ให้รู้ว่าเออ
โอ้
เราโกรธไหมคะ
ขำ
ครับผม
โกรธสิ
ก็แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไงใช่ก็โพสต์เพื่อที่จะให้รู้ไว้ว่าเออ
โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ทำอะไรก็สมควรนิดนึง
อันนี้ก็พูดแทนเลยว่า
ถ่ายรูปตามสบายเลยเรา
เขาอยู่กับลูกเกือบทุกวันแน่นอน
อินสตาแกรมนี้ได้เลยนะฮะ
จะมีแบบบางงานที่เรียกว่าเป็นอีเวนต์กลางคืนมากกว่า หรือไม่คอนเสิร์ตที่ผมเล่นกลางคืนที่ เชิญไอด้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็อยู่จนลูกนอนเนาะอยู่กันทุกวันก็จะเห็นอยู่แล้วตามอินสตาแกรมว่าเขาก็ถ่ายรูปกับลูกลงทุกวันนะครับก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าผมก็ ไม่เห็นด้วยว่า
ชมเสร็จแล้วเชิญที่
ไม่อยากให้
เอ็มทนายเลยครับ
ก็ไม่ชอบให้ไปโพสต์เพราะยิ่งโพสต์มันก็ยิ่งจะเป็นเรื่องเป็นราว
นี่ จะได้รู้ว่าเรามาถึงแล้ว
คิดว่าที่มาที่ไป
อะไรอย่างงี้
ผมก็ได้คำตอบทั้งหมดทั้งหมดนะฮะ
ของเรื่องนี้มาจากไหนคะ
คือมันมีคนส่งมาให้หนู
มันใหญ่มาก
คือส่งมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าแบบ
และกลุ่มต่อมานะครับ
เป็นคนนี้แหละไปโพสต์โพสต์โพสต์ในหลาย ๆที่
พี่พิธีกรนักข่าวจากช่องสามครับผมสวัสดีคร
ว่าแบบเออเหมือนนางเป็นวงในอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็เลยนัอยแล้วคือแบบว่าบอกว่าน้องสาวเราอ่ะเลี้ยงแทนซึ่งน้องสาวแทบจะไม่อยู่บ้านเลยเพราะว่าตอนนี้ทำ thesis อยู่
บ นี่พี่เจสสิก้าอินพอร์ตนะฮะอยู่ที่นี่ตลอดเลยนะฮะ สวัสดีครับ ถ่ายรูปนิดนึงนะฮะ
พอจะรู้ตัวมาเขาบอกว่าเป็นคนวงในใช่ไหม
ตรงไหนดีฮะตรงนี้
ใช่ไม่รู้
ในนั้น
นี่ครับพี่เชิญครับ
มันคงไม่มีหนูว่าคงพูดไปเองว่าวงในอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
และจริงๆแล้วเวลา
ใช่
พี่สื่อมวลชนครับถ่ายภาพได้เลยนะฮะ
เรามาออกคู่กันอย่างเงี้ยใครดูแลน้องคะ
ก็คือจะมีทั้งคุณพี่ป้านาอา มีพี่เลี้ยง ทุกคนดูแลเต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าที่บ้านหนูทำออฟฟิศซึ่งอยู่ติดกับที่บ้านเลย ก็คือไม่มีใครออกไปข้างนอกค่ะก็อยู่ในนั้นหมดเลย
ครับ
ค่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้เราไม่เคลียร์แน่ๆว่าไม่จริง
ไม่จริงแน่นอน ไม่จริงแน่นอน
จะตามหาเรื่องหรือว่าจะฟ้องหรือจะอะไรไหมคะ
โอ้ไม่
อดใจรอแป๊บเดียวนะครับผมนะฮะสำหรับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ
เห็นว่าแค่นั้นคนนั้นก็ตายไปแล้วมีคนเข้าไป
กลุ่มผู้กำกับแล้วก็ นักแสดงนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง
ใช
ก็
่
คู่กรรมนะ
พอแล้วแหละ